เบิงเบิงพี่น้องกลับมาฮอดเฮือน <laughs> หิมะเต็มเท่าในแข้งเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะดูโทษนะคะ นี่จ้ะเต็มเลยจ้ะรถโบมาเกตให้พี่น้องเดี๋ยวนี้เรามันสิได้เอาหิมะตรงเทา ตรงนี้ออกก่อนเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะเดี๋ยวเอาของขึ้นไปเก็บก่อนจ้ะเพิ่งเพิ่งถึงบ้านจ้ะ โอ้ยขึ้นบันไดบ่ได้พี่น้อง บันได สิบ่ตกบันไดบ่เนาะขน้อยบัดนี้ เหยียบไปถือขันมันพี่น้องเนี่ย หาขันบันไดบ่เจอ โอ้ตายตายตายแบบนี้ โมซิกตีเยสกาวเยอะเดิน สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้ามาจากมาซอยนิลมนโกยโกยหิมะออกเนี่ยจ้าจากทางย่างจ้ะพี่น้องจ้าเต็มหน้าบ้านเลยจ้ะนิลมนเพิ่งมาฮอดจ้ะ มาจากหาหมอจ้ะเพื่อนๆจ้ะมาฮอดเฮือน หิมะเต็มเลยมาช่วยกันด้วย ช่วยนิลมนด้วยจ้ะเพื่อนๆจ้ะมาจ้ะ นี่จ้ะเต็มบันไดเลยจ้ะนิลมนไทยเบิง เต็มบันไดเฮือนเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ บันไดทางขึ้น <laughs> นี่จ้ะก็จะประมาณนี้แหละจ้ะเพื่อนๆจ้ะ หิมะ ท่วมขาเลยได้นี่เห็นไหมเนี่ยท่วมขาหนูเลยนี่เห็นไหมจ้ะเนี่ย ท่วมขาเลยจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ จะเอาออกให้หมดเลยนะมันนี่จ้ะ ไปทางจอดรถ <laughs> เต็มเลยจ้ะเมื่อเนี่ย หิมะลงแห้งจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ตกตั้งแต่เช้า ตั้งแต่เมื่อคืนละมั้งมันตกเพื่อนๆจ้ะ มาเด้อมาเด้อมาซอยนิลมนเด้อเพื่อนๆ มาซอยนิลมนโกยหิมะเด้อ มานะจ๊ะมานะจ๊ะนี่จ้ะอาวุธ อาวุธนิลมนเพื่อนๆ เย็น เย็นเย็น Kan du kan du lage for meg? Kan du ta bilder for meg?
Med min?
อ่า ta bilder.
Jeg henter den.
มาเด้อพี่น้องมาซอยโกยหิมะเนี่ยจ้ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยหิมะเนี่ย สามีก็ได้
<laughs> Ja. Det, det tok sin tid, men
Laget video òg.
Ok.
มาเด้อมาซอยเด้อ มาเด้อพี่น้องเนี่ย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  มามามา มาเด้อนี่เด้อมาเด้อ มาเด้อมาซอยเด้อ มาเด้อพี่น้องเนี่ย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  มามามา มาเด้อนี่เด้อมาเด้อ เวท หนาว หน้าแดงไปเลยพี่น้อง โอ้โห โอ้ยฮ้อนพี่น้อง แค่นี้ได้ออกกำลังกายเลยจ้ะ โอ้ยต้องตักออกมันบ่ตักออกบ่ได้เพื่อนเพื่อนจ้ะบ่ มันย่างแล้วมันสิตกบันไดอะนะ หนาว เบิ่ง หิมะขนาดนี้เล่นได้พอดีคักเพื่อนๆ เนี่ย แน่นๆสิจ้ะแบบบ่ปนน้ำ อ่ะใครจะกินน้ำแข็งใส อ่ะ เอาปากขึ้น น้ำแข็งใส เมื่อย โอเคเพื่อนๆจ้ะนี่ละมุนก็ขอฝากคลิป โกยหิมะไว้เท่านี้ก่อนด้วยเพื่อนๆจ้ะขอขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้ะที่เข้ามารับชม นี่ละมุนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้นี่ละมุนโบสรุ channel ด้วยเพื่อนๆจ้ะเหนื่อย หน้าแดงเลย <laughs> บ๊ายบายจ้า